เข้าไปดูอีกห้องครับ
อเมริกาใช่ไหมครับเขาจะมีมุกอันนี้กันไว้ ใช่ไหมครับ
หน้ากาก
นะครับแต่ว่าเวลาไม่มีนะครับเวลาโดนเขาเลยนะครับ
หน้ากากนะครับหน้ากาก ป้องกันแก๊สพิษ
เรียกว่าเส้นขนานที่เจ็ดตรงนี้ แม่น้ำเบนหายสะพานเนียนเรือ ก็คือเราเคยได้ยินสงครามเดียนเบียนฟู ห้าสิบสี่วันคืน ลุงโฮกับกองทัพเวียดมิน ก็สามารถชนะกันได้ นะครับ หลังตรงนั้นฝรั่งเศสไม่ยอมให้เวียดนามมีเอกราชเลย เขาพึ่งพาอาศัย สหประชาชาติ ขอแบ่งแยกเวียดนามเหนือใต้ชั่วคราวภายในสองปี สองปีนั้นเขาจะมีการเลือกตั้ง เหนือใต้เลือกตั้งเลือกตั้งเองเลย แต่ว่าทั้ง ฝรั่งเศสกับอเมริกาก็เห็นว่านะครับ เวียดนาม ทุกคนเขาใฝ่ฝันความ อิสรภาพเอกราชใช่ไหมครับ ถ้าปล่อยให้เลือกตั้งตามกำหนดวันนั้น เขาจะแพ้แน่นอน ทุกคนจะเลือกลุงโฮจิมินห์ เขาก็ไล่เจ้าเมืองก็คือบ่าวได้ก็จะสุดท้ายของเวียดนามใช่ไหมครับออกมา ส่วนเขาก็เอาโงดิ่งเยียบ นะครับ เป็นประธานาธิบดี ในของอเมริกา แล้วอีกสองปีนะครับเขาฉีกทิ้งไปสัญญาเจนีวาเลย นะครับ ไม่ตามสัญญาแล้วปล่อยให้เหนือใต้ต่อสู้กันเองตรงนี้เลย ตอนแรกกำหนดกำหนดกำหนดการวันว่าสองปีแต่ว่ากลายเป็นยี่สิบปีเวียดนามรวมประเทศได้ นะครับจากห้าสิบสี่ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสิบห้า ได้
สงครามเวียดนามหลักๆก็อยู่ทางใต้หมดใช่ไหมครับ
ใต้หมดนะผม ที่ตรงนี้ก็คือนะครับ ในหนึ่งเก้าหกแปด ตอนนั้นเวียดนามคิดว่านะครับจะนะครับปลดปล่อยประเทศได้ แต่ว่ามีการล้มเหลวในการ นะครับไม่ไม่พร้อมกันก็เลยนะครับตอนปีนี้ตายเยอะนะครับถึงหนึ่งเก้าเจ็ดสิบห้าใช่ไหมเวียดนามก็นะครับต่อสู้ไล่ต่อตรงนี้เลยไม่ เจ็ดสิบสาม อเมริกาเขาก็ถอนทหารหมดเลย นะครับ ถอนเลยนะครับ ส่วนเขานะครับก็คือจะมีสุ่มนะครับก็คืออาวุธต่างๆเงินทองมาให้เวียดนามต่อสู้กันเอง นะครับแล้วนะครับเวียดนามนะครับก็นะครับต่อสู้จากตรงนี้ต่างๆลงมาตรงนี้เลย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่อ่าเจ็ดสิบห้าใช่ไหมครับเวียดนามรวมประเทศได้ตรงนี้เลยทำนี้รัฐบาลตรงนี้นะครับ